กราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะว่า ภายในและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่อง แม่บุญมาบ้านเฮาอีกแล้วเนาะ อ่ามาพ้อกันตอนนี้ก็ แม่บุญสิพา เอฟ ซี หาเบิ่งทางสร้าง ปฏิคานเฮือนบ่าวพัด แล้วแล้วบ่บัดนี้เนาะ อ้าโต มาบัดนี้จนแล้ว โอ้ ไวแท้นี่ มาวันนี้แล้วล่ะ อืม โอเค
แล้วนะเนื้อตะเวนอีกแล้วมื้อนี้
เมื่อแต่เว้นบ่วันนี้อ้าว เปิดมาใหม่
มาไหม
<laughs> ป้าตะ
เจ้าสิได้เมื่อตะเวนบ่เจ้าเครื่องก็ยังบ่มาอยู่
เนาะเจ้าสิเมื่อป้าเฮาละบัดนี้ อ้าย ถ้าเมื่อพร้อมกันเด้อ <laughs> โอ้ สุดท้ายแล้ววันนี้เนาะ คือนานมาที่ไหนรถเนาะ
ตัวน้ำตัวน้ำนี้
โอ้ วันนี้แล้วสิเมื่อปะเพิ่น ก็แต่เช้า โพดโพดอก มาถ่าตั้งแต่เช้าเนาะ จนสามโมงแรงเลย ยังบ่มา เอองามงามขี้ดินทรายอย่างนี้เนาะ อ้าสำเร็จแล้ว ว่าเสียงบ่มาบ่มื้อนี้
จังว่า
บ่ได้โทรมาบ่
บ่ได้โทรหาเพิ่น
อืมแต่ว่าไปเหนือบ่
อย่างเพิ่นไปเวียกทางอื่นพุ่นแหล้ว
อืมมื้ออื่น
เพิ่นหลายเนาะ
สั้นกะสีค่ำๆอยากเอาหลาย เฮ็ดเวียกกะลมห้วยห้วยกะไคนี่ได้เนาะ
ไปอยู่แต่ว่ามันมีมัน
<laughs> หายใจสะดวกเนี่ยเนาะ ใส่ลมก็บ่มีหายใจแน่นเข้าแน่นเข้า มันนี่มีลมแล้วก็บดพร้อมมันนี่ อืม อืมโอเค สีบดบดแล้วก็ลมห้วยห้วย ปีนี้เดือนสามฝนฝนบ่ตกบ่ตกแฮงเนาะ
ยัง
ก็แต่เออ
ยังพันโตเลยเสือเด้
ก็แต่เฮ็ดเฮือน <laughs> ยังบ่ล้างขี้ฝุ่นอยู่ <laughs>
โตเดือนสองพุ่นเด้
ตกน้อยเดียว
ตกก่อนแล้วก็ได้
โอ้ยเว้าย่องเท่าใดมันแฮ่งเย็นมาเย็นมาบัดนี้ว่ายอด <laughs> ย่องก็บดบัดนี้แฮ่งเย็นเข้าเย็นเข้าบัดนี้ อืม เพิ่นเพิ่นอีตนสร้างเพิ่นก็เลยอันเฮ็ดก้อนเมฆใหญ่มาบัง เออ บดให้แหน่เด้อว่าซั่น แล้วแหละ <laughs> เออ ว้าวคือลมแท้บัดนี้ ว้าวคาแล้วบัดนี้ คาขี้ตมคาขี้ตมใส่
สบายดีเด้อครับค่ะ
ว้า <laughs> โดยสบายดีโอ้ทั้งสานวน
โดยสบายด
ข่อยค่าขี้ตม
ี
<laughs>
เรียกขี้ผมมันน่ะ
มันอ่อนลงไปรถลุกเลยสานวนนี่
โอ้เป็นตายเนาะ
เอ้อ แม่นมาเด้อขึ้นมาเทิงพี่เด้อข่อยขึ้นเทิงแล้วข่อย เฮ้ยข่อยจะเข็นสร้างเพิ่นเฮ็ดเวียก ไป เดี๋ยวล็อกหนึ่ง พี่ สำเร็จเสร็จสิ้น เอ้ยได้อั่งเปาแล้วบ่แม่นแมลงคือมื้ออื่นแล้ว <laughs> พี่ป้าตัวพี่ คาน สูงเอินเทิน
ได้บ่นะมันเป็นหยังมัน
ฮะ มาแล้วบ่ ข่าวบ่ ฮะ คนสีฟ้าแล้ววงกบ โอ้ตาย เป็นโทษแล้ววันนี้ โอ้ มาเหยียบคาน ตายตาย ฮะ โอ้ยขึ้นขึ้นคานแล้วค่อย ขึ้นคานสร้าง เอาไปตามจะได้ว่ายอด
ยังอ่อนเนาะ
ลืม <laughs> ขึ้นคานเหมือนกัน สำเร็จแล้วขั้นตอนแรกนี่
ทางสุดท้ายเห็นจับอัน
แม่นขั้นสุดท้าย
โอ้ เดี๋ยวแล้วสัก เลยพักผ่อนกลับบ้านได้ปะเนี่ย
มื้อนี้ข่อยบ่ได้สะออนหยังมื้อนี้ สะออนโงนมีกโอ้เบิ่งก่อน
งามเนาะ
ว้าวโต เบิ่งเบิ่งเบิ่ง กินเบิ่งก่อน ก็มางามแท้นี่ แดดมันอ่อนได้ได้บัดนี้ จะได้เข่าหน้าแซงเจ้าบ่ยอด เข่าหน้าแซงเจ้าบ่ได้ถามลายมืออะไรเป็นได้ได
ยังบ่ลงไปใต้เด้
เอ้า
ไปใส่ปุ๋ยแล้วก็ลงไปเลย
ป้าไปวันนี้สิบ่ถ่วมหัวสิบ่
โอ้เฮ็ดข้าวหน้าแซง
โอ้หน้าแซงแล้ววิถา
ได้กินข้าวไหม้แล้วสันเนาะ
<laughs>
เดือนหน้านี่แหละ
โอ
เกี่ยวบ่
้
อาคันยามเกี่ยวข้าวเจ้าก็สิได้มาเฮ็ดเวียกนำเพิ่นอยู่บ่
เขาอีกปุ๋ย เมื่อนี่ก็ได้มาสักพักเลยมื้ออื่นก็บ่ได้มา
ฮะ
มื้ออื่นก็บ่ได้มาแล้วมื้ออื่น
เอ้าเฮ็ดหยังอะน่ะ
วัดมัน
อ้าววันนี้แห้งหน่อยเข้าหน่อยเข้าวันนี้
สร้างเพิ่นก็เวียกหลาย
ไอ้สร้าง
แห้งหน่อยเนาะ
ควันแห้งหน่อยมันแห้งสิไปควันมันสร้างว่าเจ้าวันนี้
เออใช้มาเพิ่ม เนาะ
ว้าย
สร้างเวียกหลาย
วัดบ่โดนดอกประมาณอาทิตย์นึงก็แล้วแหละ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ถือว่าแล้วก่อนจะบ่เฮือนน้องเมย์บัดนี้
เวียว่าท่านเทพืช
อ๋อ จักคนกันไปควัดมันน่ะ
ฮะ
จักคน
สามสี่คนนี่แหละ
สามสี่คน
ทั้งมือกับสองคน
บ่บ่อนนั่นเราจ้างเอาแล้วเบิดแล้วเนาะ อืมไวอีหลีจ้างว่าบ่ยอดข่อยสิไปป้นปั้นไปป้นคนให้
จ้าง ผมขอมันได้ขุดเอาเลยบ่ได้งัด
ไปว่าสาวนวล
โอ้ ไปลงอยู่สวนมันเลยข่อย
เออ
ข่อยบ่เคยก้นมันข่อยอยู่
เออเคยกวนอยู่ข่อยก็ได้เคยเป็นลูกจ้างเขาอยู่กวนมัน
อืม
อยู่พุระแถว แถวมุกดาหารแถวข้างบน
อืม โอ้สาว
โอ้
เคย
นวล
แม่งไปขวัดไก่เนาะ
ไปอยู่ แม่น
ต่างประเทศ
นั่นไปควัดอยู่น้ำเบายอดนี่บ่ต้องไปฮอดมกดอกปีนี้
โอ้ยข่อยคนสู้เด้อข่อย
บ่
แม่น
ลาว่า
นักกระดึงหมวกกระดึงได้ไป สนได้ข่อยนะสู้ตลอด
พะนาเว้าได้ก็แต่เกิดยังบ่เคยจะเทื่อกวนมันนี่
อืมเคยอยู่
เออยังบ่เคย เคยอยู่ขุดด้ามหัวมาหมกกินน่ะ
อืม
<laughs> ว่าบ่เคยก็ได้ อืม อืมเคยแต่ไปยืนเบิ่งเขาเจ้าก้นเนาะ ป้าบ่ยอดลาแล้วมื้ออื่นมาสองคนมาจักอันนี้
เอาปูนนะเอาไปไปพุ่นบ่ เออก็นั่นอยู่ดอก
อืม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 อ่ะ อ่ะเดี๋ยวย่างมาหาทั้งไอ้ทั้งพี่ก่อนจะได้ไล่ว่าโอ้ยบ่มาหาข่อยแล้วว่ะ อีแท้เราบ่มาคักแล้วข่อยข่อยลักไล่อยู่แล้วให้จมเป็นรอ <laughs> ว้าวมาวันนี้เบิดเลย
ตอบคำถามบ่
ฮะ ตอบเองเว่าเองนี่แหล้วบ่มีผู้เว้านำ <laughs> สร้างเฮ็ดเวียกได้จ้ะ
การตอบคือกันได้ละวะในทาง
นะ สร้างเฮ็ดเวียกเฮาถามกับเฮานี่แหละตอบ
ตามน้ำตอบน้ำบอก
เออถามไปเพิ่นบ่ตอบก็ตอบเองจักอยู่เพิ่นเฮ็ดดิฉันก็ได้ <laughs> ถามกันแล้วแล้วว่าแล้วแล้วตอบเอา
เรื่องหัวทอง
ถามฮะ
หัวทองมาเลย
บัวทองใช้ อ๋อ
เอามาพัดเจ้าของเฮือน
อ๋อเนี่ยไอ้นี่คือถามมันอ้ายอัน นี่ก็นักว่านักตอบให้ละ ใกล้แล้วเหลืออีกจักสองสามคุแล้วอะ โอ้บ่ผัดบ่นะ โอ้ อืม อ่าแล้วอีกจักสี่คู่ ห้าคู่ ป้ามื้อนี้ กะไข่เนี่ยอากาศมื้อนี้ร้อนแต่ว่ามีลม พัดจักเล็กจักน้อย อากาศ อืม ป้าตะ แม่นซะบ่ โอ้ เนาะ เฮ็ดจังได๋วะนี่เพิ่นบ่ฮู้ว่าซั่น เพิ่นมาลักเฮ็ดให้เจ้าเออและให้เจ้ามาตื่น
โดยสบายดีแม่บุญ
โดยสบายดี
ป้าบ่พัดขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่ฮู้ว่าสากมามื้อนี้ฮะ
โอ้บ่ฮู้
แม่น
โอ้โอ้โอ้
โดยทางบ่เสียงก็บ่ได้โทรบอก
โอ
เฮาก็เลยบ่ฮู้
้ เพิ่นมาลักเฮ็ดให้เจ้า
แม่น
อืม
เป็นจั่งใดสร้างมากินข้าวกินน้ำได้แม่บุญ
กินแล้วค่อยนี่แล้วมาสู่กินข้าวน้องเมย์กินแล้วกินข้าวเที่ยงล่ะ
ทางเฮาก็บ่ฮู้เลย โดย สาธุขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่พัดบ่ฮู้
อืม โดยโดยบ่เป็นหยัง
มื้อวานนี่ทางบ่าวบุญเพิ่นมาอันส่งไม้ก็
อื
มานำเพิ่นอยู่แต่
ม อันคือคือคือว่าให้เพิ่นเอามาลงนี่บ่พัดจักยามใดสิได้ขึ้นโค้งบ่ยามมันเสียบ่
อ่า บ่ฮู้แหล้วเพิ่นมาปะไว้นี่ก็ปะไว้นี่เฮามาจอบเอา
อ๋อ อืมมาจอบเอามาอยู่บ่เช้านี่
แม่น มื้อเช้านี่บ่ได้มาเอามาตอนแลง
<laughs> โอ้
<laughs> คันมาก็คือสิฮู้สร้างมา
เจ้าต้องมาจอบได้ อืมคันเจ้าบ่มาจอบนี่คันลักไปแท้ๆได้นี่ไม้แพงๆอยู่
อือฮึ
อืม งามเนาะ มาแต่ไสเจ้าน่ะมื้อนี้
มาแต่ส่งอันสำมะโนแล้วก็แล่นออกมาเลยมาแต่เวียก
โอ้ได้แล้วบ่สำโน
ได้แล้วแต่เอาไปแล่นใหม่อีก
อ๋อ
เพราะทางเราสองเทื่อแล่น
อ๋ออ๋ออ๋อ
ได้ออกมาแล้ว
โดยอืม
แล้วไปแล่นเอาซื้อใหม่อีก
อื
เลย
มอืมอืม
เห็นเจ้าเห็นว่าสร้างเพิ่นมาลักเฮ็ดเฮือนเจ้า
<laughs>
โดยสบายดีสาวบุญ
โดยสบาย
ผู้ที่มาแต่เวียกก็เลยแล่นออกมาเลย
เออ
มาจอบไม้
โดย
รักมาเฮ็ดเฮือนเจ้าแล้วนี่
แม่น แล่นเวียก
แล้วเรียบร้อยแล้ว
เว้นมันเป็นหยังดอกไปจอบจองคืนบุเด้อ
<laughs> กลางคืน
แล่นเวียก
แล้วว่าคันว่าเราคันว่าให้สร้างเพิ่นฮู้เพิ่นบ่ให้ไว้นี่ดอกเพิ่นว่าเพิ่นย้านมันเพิ่นบ่ก็บ่จักเนาะคนคือเว้าหั้นแหละกลางค่ำกลางคืนเพิ่นว่า
เออเขามาเอาไปเสร็จมันเสียหาย
คันเพิ่นไปแล้วเราให้สร้างคนไปบ่คนได้เมื่อยแล้วอะ <laughs> คนมาก็บ่แห้งแล้วเราว่า <laughs>
สีมาใส่เนาะ
บ่เสียติเนาะ เจ้าก็หาผ้าตังมาคลุมไว้ก็ได้ว่าพัดเอย
สิหาผ้าบัดมาโปก แม่นสิหาผ้ายัดบัดมาโปกไว้
เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิได้ขึ้นโครงยามใดหั้นนะ
พวกเฮามาเนาะเมื่อวานบ่บุญโทรหามาเห็นเพิ่นเอาลงอยู่นี่แล้ว
เออ
แม่น
พู้นเอาไปฝากไว้ประตูอันบ่อนข่อยฝากพู้มัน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 ปลอดภัยกว่า
โดย
เพราะว่ามันอยู่ในหัวเราบ่แรงเนี่ยเราสิปิดหัวเลย อยู่นี่มันก็สิกันกั้นใจแน่แหล้วจักหน่อย
ก็คิดอยู่ได้แม่บุญ
<laughs> เออคันมันบ่เสียก็สาธุข่อยก็ได้
สิหาหยังเนาะมาปกไว้บัดนี้เนาะ
เอาผ้าตังเด้อบ่พัดเด้อ
ผ้าบัด
มาคลุมอืมผ้าตังพื้นนะมันขาดก็ซื้อเอาใหม่
โดยมาโปกแม่ โดย
แล้วปกไว้แล้วก็ผ้าไอ้ไม้ทับไว้เนาะ
แม่น
ยังใครกว่าเฮาปะล้นโจนบัดนี้นะ
แล่นมาแต่
แม่น
นี่แบบเห็นแล้ว
เขาเห็นแล้วเขานั่นได้คน
ใจขึ้นแล้วบ่
แล่นมาแต่เวียก
ใจคิด
ไปส่งสำมะโนแม่นหยังให้เพิ่น
อืม อืมอืมอืม
มองคิดแล้ว
แล่นอีกรอบนี้ก็ถือว่าสำเร็จ
อื
แต่ก็เลยบ่ได้ออกมาเช้านี้
ม อืมอืมอืมโดย
ก็เลยแล่นออกมาเลย
อืมโดยโดย
เกิดมาบัดเห็นสร้างเพิ่นอ้าวว่ะตกใจเบิด
<laughs> ตกใจว่าติ <laughs> โดย
แม่น โดย
ไม้ก็งามได้เพิ่นเอาห้านได้เด้นี่เนาะห้านเดียวกับของเฮาบ่
ยันตรงนั้นเนาะ
ไม้เบิ่งไม้ก็คืออยากคือเนาะ
มีแต่ไม้ย่างมาเลยนะ
แม่นบ่อืมมีแต่ไม้ยางไม้ยางนี่คันว่าแม่นนี่มันมอดบ่กินเนาะถ้าว่า
ง่ายมันตอกง่าย
ไม้ แม่นไม้
แต่ในเนื้ออ่อน
ไม้ยางนี่
มันบ่เด้ง
มันมันตอกก็สำบายอ่อนเพื่อนเฮาทางหลังนะมีแต่ไม้ยางนะอ่าโอ้ยข่อยข่อยสิปบได้ได้บัดนี้ข่อยฮ้อนแดด <laughs> ข่อยสิปบแดดแล้วปบปะสร้างนะผู้สิไปอยู่ห่มบุญละ
ตกแดดบ่แม่บุญ
เออผู้ใดที่โป๊กกับโป๊กแล้ว
แล้วละบ่นะไอ้
แล้วแล้ว
แล้วเดี๋ยวบ่พัดมื้ออื่นนี่เจ้าเอาเสียมโจกมาเคลียร์แล้วมันแห้งนี่
แม่น
ขี้ดินเจ้ามันมันอ่อน เจ้า
ฝากลูกเนาะ
ง่ายอยู่ดอกเลย
แม่มันเคลียร์ง่ายนี่ เพราะว่าทางนั้นเพิ่นเพิ่นเอาเอาไม้ออกไว้ได้เด้ เจ้าเคลียร์ทางนั้นโอ้ยเหยียบมานอนกิ่งคู่มือนี่แน่นคักวันยัง
เอาส่วนเลยเอาส่วนมาสาก เอาส่วนลงมาสาก
แม่มันมันง่ายพวกมันอันนี้โอ้ยเจ้าเฮ็ดแล้วก็มาเหยียบโอ้คักขี้ดินเจ้านะเออเคลียร์ควัดก็ควัดง่ายเคลียร์ก็เคลียร์ง่ายอืม
โอ้ยบ่ฮู้ว่าสร้างมามื้อนี้
<laughs>
ทั้งคักทั้งแน่อีหลี
อืม
บ่ฮู้อีหลีบ่ฮู้อีหลีแต่มันเลยบ่มี
บ่เป็นหยังเพิ่นเฮ็ดแล้วเด้อเด้
แม่น
ใช้ได้ยังมาต้อนเพิ่นซะ
บ่ได้เอาหยังเข้ามาเลย
เอ้า
เพราะว่าเราคิดว่ามาสอบบ้าน
บ่ฮู้
โอ
เฉยๆเด้เรา
้ โดยโดย
บ่ฮู้อีหลีแม่บุญเอ้ย
เออเดี๋ยวบ่เป็นหยังเนาะ
พอแต่เก่าเว้าเสียงเพิ่นโทรหาว่า
โอ้ยเบาเสียยังบ่ได้ฮู้
บ่เสียงก็บ่ได้ฮู้อืม
แม่นบ่
ใครก็บ่ได้
โอ
เออ้
เจ้าพ่อหันแล้ว
โอ้
เด้อ
แต่เก่าบ่เสียงเพิ่นบอกเลือดไอ้พาสร้างไปเฮ็ดบ้านเด้อ
เพิ่นก็แบบทำตามหน้าที่เพิ่นนั่นแหละเนาะ
แม่น
ฮอดขั้นนี้ขั้นนั้น
เพราะว่าทางสร้างนี่เพิ่นสิติดตามแต่ละแต่ละคลิป
โดย
คือเพิ่นเห็นเอาขี้ดินมาแล้วเพิ่นฮู้ได้เพิ่นสิเพิ่นเพิ่นก็จะได้อันอั่งเปาคือกันเนาะเพิ่นก็ฟ้าวมาอัด
แม่น
<laughs> แล้วก็จะปิดจ็อบเราคือกันได้นี่ เออเราเห็นโอ้ยเพิ่นเอาขี้ดินมาลงแล้วปิดจ็อบกันแล้วอ่ะ
ทางเฮาก็บ่มีเบอร์สร้างเนาะยังว่าโทรหาเนาะ
เออโดยโดย มีแต่มาจอบอ้าวยามมื้อเช้าแล้วก็มาเคลียร์ขี้ดินขี้ดอนมาจอบไม้จอบตอกเฮานี่แหละเขาเอาไปตัวหนึงก็ลุบทึนเนาะได้นี่
โดย
โอ
แม่น
้เส้นเท่าใด
สิ
อืม
บ่แม่นถูกๆเด้อ
หาผ้ามาปกมื้ออื่นเอาผ้าออกมานำ
เส้นหนึ่งบ่แม่นเจ็ดสิบพุ่นบ่
ทั้งเบิดนี่นะ
อันนี้ไม้สี่แปด
เบิดเท่าไดนี่เพิ่นซื้อนี่
ทั้งเบิดนี่คือว่าหกล้านกว่า
อื
จักหกล้านเท่าใดเนาะ
มเบิดหกล้านกว่าเลย เพราะว่ายังเหลืออีก
แล้วว่าเมื่อเอาแนวมาโปกแล้วว่าทางซ้าย
มันยังก็ยังเหลืออีกสียั่วบัดนี้
ฮะ
ยังเหลืออีกสียั่วนี่ได้แต่คือกับคางกับเอ้ยอันนั้นกับข้าว ยังสียั่วอีกประมาณเศร้าโตมั้ยจ๊ะ
แม่น
ได้ยังอีกประมาณเศร้าโต อันนี้ก็คือ
ตัวนี้ห้าเซน
ห้าเซนคือเด้ คือห้าเซน อ่ะซะคอยชีจบจำนี้ก่อนคอยเด้อพ่อพัดสำบายดีเด้อ
โดย สบายด
โดย
ี
อ่ะเดี๋ยวคอยสิไปทางพุ่นก่อนทางสวนวน
ดู
เดี๋ยวไปพุ่นก่อนไปย้อนเด้อคอย ฮ้อนแดด ไปก่อนเนาะอ่ะคลิปนี้ก็ สร้างเพิ่นกระเทคานเรียบร้อยแล้วบัดนี้ อ่ะ สงสัยเพิ่นสิได้เมื่อแต่เว้นแล้วสร้างมานี่ โอ้โตโห ดีใจนำทางบ่าวพัดเด้อบ่าวพัดเด้อ สำเร็จไปแล้วขั้นตอนแรก อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ดีใจน้ำเพิ่น อ่ะก็ขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจบุญเนาะเบอร์สุขุสุคนและที่เบิ่งคลิปสบุญและบ่ข้ามโฆษณา อ่ะดีใจน้ำทางบ่าวพัดเพิ่นขอบบุญขอบคุณในไลน์เนาะ อ่ะ ทาง เอฟ ซี ทุกคนเด้อเนาะขอบบุญขอบคุณให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่าสมีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเบ้อสุขุสุคนอำลาพาจากไปแล้วสำบายดี